และช่วงที่3สนับสนุนโดยน้ำโซดาตราลีโอครับ ตอนนี้เราก็ทราบไปแล้วนะครับว่าผู้เข้ารอบท่านที่7เนี่ยคือใครรอบนี้ก็ต้องมาหานะครับผู้เข้ารอบท่านที่8ต่อไปแต่หายไป3คนต้องมาเติมอีก3คนเขาจะเป็นใครไปชมวิทยาเลยครับ
ในรอบนี้มีผู้แข่งขันหน้าใหม่ขอมาชิงชัยเพิ่ม3คน ตันหยง น้ำอ้อย แอนนี่ใครจะเป็นผู้เข้ารอบคนที่8ไปติดตามกันเลยครับ
ต้อนรับคนใหม่ฮะมีแต่สาวสวยเท่านั้นเลยท่านแรกหมายเลข1นะครับน้องตันหยง น้องน้ำอ้อย และน้องแอนนี่ครับ
อยากคุยกับทุกคนเลยแต่ว่าคุยกับน้ำอ้อยก่อนดีกว่าครับผม
เพราะอะไรคะ
น้องน้ำอ้อยหูเดาไม่ถูกเลยนะคะว่าจะร้องเพลงสไตล์ไหนนะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยพี่บอกได้เลยว่าน้ำอ้อย
มาเริ่มการแข่งขันกันดีกว่านะครับมาหาเสียงตั้งต้นดีกว่านะครับว่าจะเป็นใคร
และหนึ่งเสียงตั้งต้นที่จะสู้กับ7เสียงท้าชิงก็คือ
หมายเลข3น้องแบงค์
คุณแบงค์
โอ้กำลังหนุ่มๆเลยพี่แฮม
โอ้
นี่กำลัง
แบงค์ยืนตรงๆสิลูกยืนตรงๆโอ้มีของเหรอ
รู้ได้ไง
ดูแบบมีพลังดูมี inner เห็นเสียงเล็กๆแบบนี้ท่าทางจะแบบเฮ้ยไม่เบาอ่ะ
มีอะไรอยากจะบอกแม่พี่น้องให้เชียร์ไหม แรงตาย
ไม่รวยได้ผันเพือก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับคนฝากในฟังออกไม่ออกก็ฝากไปแปลเอาเองนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วยกเวทีนี้ให้แบงค์เลยครับไป
ถึงหน้าตาผมจะไม่ได้หล่อแซ่บมากมายแต่เมื่อพวกคุณได้ฟังเสียงได้เห็นการแสดงของผมต้องหลงรักและติดตามเป็นแม่ยกแน่นอนครับ
โอมจะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเสกคาถาลงนั้นหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุก มุมบ้านอย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหา อะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ
ร่อยไหมร่อยไหม
แม่เอ้ยมันร้อยอย่างงูมันร้อยอย่างงู ทีนี้มาดูดีกว่าว่าเสียงท้าชิงมีทั้งหมดกี่คน
จัดไปครับ
พร้อมยัง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเสียงท้าชิงมีทั้งหมด5ท่านนะครับ น้องตูน ทำไมครับ
ผมว่ามันโหลแล้วก็น่าเบื่อเขาเรียกว่ามันฟังจนแบบ แบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตูนว่าไงถ้าเป็นตูน
ถ้าเป็นผมก็สไตล์ผมว่ามันมีคึกคักแน่นอนถ้าผมลงไปเนี่ย
ต่อเลยน้องน้ำอ้อยพี่อยากจะมาดูใกล้ๆหนูเนี่ย
หนูว่าเขาร้องก็แบบต้องมาฝึกปอดเนี่ยหนูปอดใหญ่กว่าเขาอะค่ะ
พี่ป๋องจากที่ผมยืนตรงนี้ ก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
สีหายใจไม่ค่อยออก
บอกเลยว่าสงสัยอยู่เหมือนกัน
ครับว่า
ปกติซีจะยืนตรงนี้ ผมเป็นคนชอบเดิน
อ๋อ
โอเค
ก็เดินนิดนึงเมื่อกี้พูดถึงน้องแบงค์หน่อย
เขาก็เสียงดีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าลีลาเขาก็แพ้หนูอะค่ะยังแพ้หนูอยู่หนูว่ามันต้องสุดกว่านี้พี่
ไปอีกท่านนะครับ น้องแอนนี่จ๋า
ร้องดีค่ะแต่ว่าหนูอยากให้พี่เขาลอง featuring กับผู้หญิงอย่างหนูดูว่ามันจะเป็นยังไง
ท่านต่อไปจ้ะ น้องอ้อมจ๋า
แบงค์ เราก็อยู่หลายอาทิตย์แล้วนะ
ท่านต่อไปน้องเอฟครับ
ก็ถ้าเรื่องแนะนำผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเสียงต่ำครับเพราะว่าเสียงต่ำยังฟังไม่ค่อยชัดแล้วก็เอื้อนบางอันมันยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่
แบงค์
ครับผม
ได้ฟังคอมเมนต์ไปแล้วนะ
ฟังแล้วครับ
ทีนี้ในฐานะเสียงตั้งต้นแบงค์มีสิทธิ์เลือกเสียงท้าชิงคนที่หนึ่งของแบงค์คือ ใครครับ หมายเลขอะไร
หมายเลข6ครับพี่แอนนี่
หมายเลข6เลือกแอนนี่นะครับเสียงท้าชิงคนที่2แบงค์จะเลือกใครครับ เบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไร
ผมขอเลือกตามใจตัวเองแล้วกันครับสงสารพี่อ้อมมากครับเบอร์7ครับ
เลือกน้องอ้อมนะครับ โอเค เชิญสองท่านกลับเวทีเลยครับแบงค์ครับ
ครับผม
แบงค์มีสิทธิ์เลือกว่าแบงค์อยากใช้ใครร้องก่อน
ขอเลือกพี่แอนนี่ครับ
เลือกแอนนี่นะครับโอเค
เหตุผลที่แอนเลือกกด สู้กับน้องแบงค์นะคะเพราะว่าแอนคิดว่าน้องแบงค์อ่ะเขามาสไตล์ลูกทุ่งแล้วลูกทุ่งมันมีเยอะแล้วแอนก็เลยคิดว่าแอนจะใช้เพลงเศร้าเพลงที่ใช้อารมณ์สื่ออารมณ์แล้วเน้นเศร้ามากๆอะค่ะเข้าไปสู้กับน้องแบงค์เพื่อเอาชนะน้องแบงค์ให้ได้อะค่ะ
ใบไม้มันยังผลัดใบ เปลี่ยนผันตามฤดู กาล แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนไป ยังเหมือนเดิมอย่างนั้น เข็มของนาฬิกาไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหนก็เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่เราจากกัน จนในวันนี้ก็มีเพียงเธอ เธอยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจเธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้งก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจยิ่งอ้างว้างมากเท่าไร ยิ่งพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้งก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ จนป่านนี้ แม้นานจนป่านนี้ ฉันยัง คิดถึง เธอ
ผมว่าพี่เขาร้องดีนะ แต่เพลงมันเนิบเนิบเรียบเรียบไม่ได้โชว์อะไรมากมาย ผมคิดว่าผมชนะแน่นอนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ต้องมาฟังแล้วละครับว่าเสียงท้าชิงที่ 2 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เชิญเลยครับ
วันนี้อ้อมพกพลังเสียงของอ้อมมาเต็มที่ค่ะ อ้อมจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ตะลึงในเสียงร้องของอ้อมให้ได้ค่ะ
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกิน แม่ไป รับจ้างขุดดิน แบกหินเสียจน เจ็บบ่า เพื่อลูกหญิงชายได้กินกุ้งหอยปูปลา เปลี่ยนจากมาม่า ที่เป็นอาหารประจำลูกจะ ศึกษา เล่าเรียนให้ดี อย่าไป ยกพวกต่อยตี หลีกหนีอารมณ์เรื่องต่ำแม่สั่งแม่สอนแม่วอนลูกเอ๋ยจงจำอย่าไปทะลำท่องจำไว้เป็นตำรา งานหนัก เพียงใดแม่ไม่เคยหวั่น เพื่อให้ลูกนั้นสำเร็จการศึกษา แม่อดลูกอิ่มลูกยิ้มแม่สุขอุรา ถึงพ่อเจ้าไม่กลับมา แม่มีปัญญาเลี้ยงดู ไม่ขอ ยอมแพ้ ในความยากจน กัดฟันเลี้ยงลูกสี่คน ไม่สนคำคนยามลู ตำรับตำราแก้วตาจงตั้งใจดู แม่จะขอสู้ จนกว่า สิ้นลมหายใจ
ฟังพี่อ้อมร้องนะครับ รู้สึกว่า เพลงมีลักษณะที่ โชว์อารมณ์นะครับ แต่พี่เขายังเข้าไม่ถึงอารมณ์ แล้วก็เนื้อหาเพลงก็ดีนะครับ แต่มันเหมือนกับยังไม่เข้าใจเรื่องราวอะครับ
อ้าวฟังคณะกรรมการคอมเมนต์เลยดีกว่าไปที่เจ๊แหม่มก่อนเลยครับ
พี่เริ่มจากเสียงตั้งต้นก่อนนะฮะเสียงตั้งต้นก็คือน้องแบงค์พี่แอบคิดว่าเฮ้ยอายุแค่18 ปีอย่างเงี้ยเราจะร้องเพลงแบบไหนที่สามารถสะกดพวกพี่แล้วก็คนดูได้อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเพลงที่คุณเลือกมาพี่ถือว่า เลือกเพลงได้เข้ากับบุคลิกและความออดอ้อนอ่ะคือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เวลาที่คุณร้องเพลงแล้วโดยเฉพาะเวลาที่คุณ อ้อนวอนแบบโอ้โหอยากโดนเป่าหูมากเลยอ่ะจริง
ส่วนเสียงท้าชิงนะคะคุณแอนนี่เสียงท้าชิงแรกเป็นเพลงฟังสบายฟังสบายตอนหลับตาฟังอยากจะ ได้คุณแอนนี่มาเป็นแฟนเหลือเกินเพราะว่าเสียงหล่อและกลมมากนะคะพอดูเนี่ย มันไม่เห็นอะไรอ่ะมันเป็นเพลงที่ฟังนั่นคือหมายความว่าเป็นเพลงที่ร้องเพราะจริงๆแต่ด้วยภาพด้วยการที่แบบถ่ายทอดออกมาเป็นภาพอะเป๊กไม่เห็นภาพตรงนั้น
คุณอ้อมนะคะ อยากจะบอกว่าคุณอ้อมเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วก็ร้องได้น่าสงสารนะคะเกสก็มีความรู้สึกอินตามไปด้วย แต่ด้วยความที่พอเวลาที่เรารู้สึกแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังในเรื่องของความไพเราะ คุณอ้อมเป็นคนที่เสียงดีนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเลือกเพลงนิดนึงเท่านั้นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
มาที่แอนนี่นะคะ เสียงท้าชิงที่1จริงๆแล้วพี่รู้สึกว่าในความไม่มีอะไรมันมีอะไร พี่ได้ยิน message นั้น แล้วก็ชื่นชมในความพยายามทำให้เพลง มันมีชีวิตขึ้นมา คือเพลงมันนิ่งมากอะ แต่น้องทำให้ความนิ่งนั้นมันมีแรงกระเพื่อมเป็นพักๆได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเป็นคนเสียงหนามากๆเลย เป็นคนที่เสียงแบบเสียงน่าสนใจมากเลย
น้องแบงค์พี่บอกเลยว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ อย่างหนึ่งเนี่ยบางทีคนเราร้องเพลงออกไปอะความสามารถอาจจะทัดเทียมใกล้เคียง แต่มันมีเสน่ห์มันมีความ ตัวเราเองมีเสน่ห์มากๆแล้วก็เลือกเพลงได้ดีไอ้จากที่เราเป็นเด็กใต้สำเนียงใต้เวลาเราร้องเพลงเนี้ย คาถามหานิยมเนี่ยมันลืมไปเลยนะมันลืมความสำเนียงใต้ของเราไปเลยนะแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะมีทักษะส่วนตัวมีเทคนิคพิเศษส่วนตัวอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวพี่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าถือว่าเป็นพรสวรรค์ที่เรามีเลยก็ขอให้โชคดีทั้ง3คนเลยครับ
ขอบคุณคณะกรรมการนะฮะทั้ง5ท่านเลยนะฮะ คุณผู้ชมผมฟังแล้วผมเดาไม่ออกจริงๆนะว่าใครที่จะถูกใจคณะกรรมการนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า1ใน3ท่านนี้ใครจะเป็นผู้เข้ารอบต่อไปเดี๋ยวกลับมาครับ